สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Summoners War Chronicle ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Time Stone วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบยิบย่อยที่ผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าไม่ควรพลาดนะครับ นั่นก็คือระบบแปลงร่างและระบบเวทจักรกลครับ ซึ่งระบบแปลงร่างและระบบเวทจักรกลจะมีความสอดคล้องกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายระบบเวทแปลงร่างก่อนนะครับ ซึ่งระบบเวทแปลงร่างนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบห้า ตัว ซึ่งตัวแรกก็คือนาราคาผนึกขาวนะครับ จะช่วยในด้านการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ได้มากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรากำจัด monster ตัวต่อมาก็คือนักระบำเวหา จะช่วยในด้านการเก็บรวบรวม อัศวินด้วงจะช่วยในด้านการขุดแร่ นักรบแพนด้าจะช่วยในด้านความเร็วการตกปลา อาร์คจะช่วยในด้านการรวบรวม มนุษย์กิ้งก่าจะช่วยในด้านการขุดแร่ เหมียวหมัดเมาจะช่วยในความเร็วในด้านการตกปลานะครับ อ่าเดี๋ยวตัวคาวเกอร์มืดนี้ผมขอพูดหลังสุดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับระบบเวทจักรกล อ่าตัวต่อไปนะครับคืออามาอามาซอนมืดนะครับ น้องจะช่วยในด้านความสนิทสนมของ monster นะครับ ซึ่งค่าความสนิทสนมของ monster ก็คือ ค่าหัวใจตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ค่าตัวนี้ครับจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติในบันทึกของ monster นั้นๆ และก็ได้เพชรฟรีด้วยครับ ซึ่งเราจะต้องทำอาหารให้น้องกินครับ เดี๋ยวอันนี้ผมขอพูดในคลิปอื่นแล้วกันนะครับ ผมขอพูดไว้แค่นี้ อันต่อตัวต่อมานะครับ นั่นก็คืออ่าอัศวินเพนกวินนะครับ อัศวินเพนกวินนะครับ จะช่วยในด้านแต้มของบันทึก เมื่อเรากำจัด monster จะบวกหนึ่ง ซึ่งแต้มบันทึก monster ก็คือแต้มที่เวลาเรากำจัด monster ใน map อะครับ ปกติเรากำจัดหนึ่งตัวมันก็จะนับเป็นแค่หนึ่งตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้เพนกวินมันจะมีโอกาสติด เมื่อเราฆ่าไปหนึ่งตัวจะมีโอกาสบวกเพิ่มอีกหนึ่งตัว ทำให้เราฟาร์มไวยิ่งขึ้น เมื่อเราฟาร์มครบตามจำนวนนั้นเราจะได้ของตามนี้ครับ นี่เลยครับ จะช่วยในด้านการบันทึก ตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือน้องกอ น้องกอจะช่วยในเรื่องของด้านความสนิทของ monster ก็คือเรื่องค่าหัวใจเมื่อกี้ที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นนะครับ ตัวต่อมาคือนักธนูเวท เช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือค่าความสนิทสนม แต่ว่าจะได้มากมากขึ้นกว่าเดิม มากกว่าตัวธรรมดาพวกสามดาวหรือตัวสี่ดาวครับ สามตัวสุดท้ายนะครับ จะพิเศษหน่อยก็คือ การจะได้มาของพวกนี้นะครับ เราจะต้องทำกิจกรรมตามวันนั้นๆครับ ซึ่งน้องแฟรี่น้ำเนี่ยครับจะช่วยในด้านการรวบรวม แล้ววิธีได้น้องมาก็คือ เราต้องทำกิจกรรมทุกวันพฤหัสนั่นก็คือการเก็บดอกคาโมไมล์รุ่นแรก และตัวต่อมานะครับ เกาะผีสิง เราจะช่วยในเรื่องของด้านความเร็วในการขุดแร่ ซึ่งการจะได้น้องมาเราต้องทำภารกิจขุดแร่แข่งโป๊กในวันอังคารนะครับ ส่วนฉลามพิฆาตนะครับ จะช่วยในเรื่องของด้านความเร็วในการตกปลา ซึ่งการจะได้น้องมาเราต้องทำ quest จับปลาทูแสนสงบ ซึ่ง quest ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาตกปลาในฐานทัพกิวได้ครับ ตรงนี้ครับ นี่เลยครับ เมื่อเราตกแล้วเราไปส่งเราก็จะได้รับน้องมานะครับ ซึ่ง ทีนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ แต่ก่อนจะถึงพูดถึงตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะบอกว่ามันมีระบบยิบย่อยอีกนิดนึงนะครับ ในของแปลงร่างเนี่ย ก็คือมันมีเอฟเฟกต์ monster เมื่อเราปลด monster ตัวนั้นๆนะครับ เมื่อเราได้ monster ตัวนั้นมาครอบครองนะครับ เราจะได้ค่า stat เพิ่มเสริมขึ้นมาดังนี้เลยครับ อาจจะมองว่ามันน้อยนะครับ แต่ว่ามันช่วยเพิ่มเยอะจริงๆนะครับ เอาละครับ กลับมาที่ตัวสุดท้ายกันนะครับ นั่นก็คือคาวเกอร์มืดที่ผมบอกว่ามันเชื่อมกับเวทจักรกล เพราะว่าเมื่อเราแปลงร่างเป็นคาวเกอร์นะครับ เราจะมีโอกาสได้รับไอเทมกองกำลังลาฮิว สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรากำจัด monster นี่ครับ ไอเทมกองกำลังลาฮิวจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ซึ่งที่ผมบอกว่ามัน มันสามารถสอดคล้องกับ อ่าไอเทมเวทจักรไอเวทจักรกลนะครับ นี่เลยครับ เมื่อ เราจะใช้งานเวทจักรกลนะครับ เราจะต้องมีหินผลึกคริสตัลนะครับ ซึ่งการจะได้หินผลึกคริสตัลมานะครับ เราต้องเอาของที่ไม่ใช้ที่มีค่าคริสตัลตรงนี้ครับ ทางขวามือ ไปย่อย ซึ่งของบางอย่างมันหายาก เราไม่เราไม่อยากเอาไปย่อย เราก็เลยใช้นี่ครับ ไอเทมของกำลังอยู่ที่เรา drop มาจาก monster โดยใช้น้องคาวเกอร์ฟาร์มครับ เพราะหนึ่งชิ้นจะได้สองร้อยอัน ซึ่งวันหนึ่งถ้าท่านถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะครับในการปล่อยฟาร์ม ไม่ว่าจะหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ มันก็จะมีของพวกนี้ drop มาแล้วเอามา เอามาแปรรูปครับได้นะครับ ซึ่งผมจะให้ดูนะครับว่า เวทจักรกลที่ผมพูดถึงเนี่ย มันคือระบบแปลงเพื่อให้ได้รับของมา ซึ่ง ผู้เล่นใหม่ที่มาถึงตอนแรกนะครับ จะมีเลเวลเพียงแค่หนึ่ง อาจจะได้ของดังภาพนี้นะครับ แต่ถ้าสำเร็จรู้เรื่องดีมันก็ได้ของเอาไว้อัพ rune หรือว่า <coughs> ของเอาไว้อัพตัวนะครับ แต่ตอนนี้ของผมอยู่ที่เลเวลสิบหกกันนะครับ ของที่ได้มากสุดก็คือนี่ครับ ดังรูปเลย เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับ อันดับแรกก็คือต้องมีผนึกเวท เดี๋ยวผมจะย่อให้ดูนะครับว่า นี่ครับ อ่ะ หกหมื่นแต้มนะครับ แล้วก็เราจะแปลงนะครับ ก็คือนี่ ผมขอแปลงสักสามสิบก็พอนะ เพราะเดี๋ยวผมจะเอาไว้แปลงอย่างอื่นอีก นี่เลยครับ เห็นไหม มีโอกาสได้ยอดเยี่ยม อันอื่นก็จะเป็นปกติ ซึ่งไอ้แร่พวกนี้มันจะมีความสำคัญนะครับ มันมีความสำคัญในการเอาไป craft ของพวกนี้ อ่ะนี่ครับ จะเอาไว้ครับพวกของยัด rune นี่ครับเห็นไหม นี่ แร่เอาไว้ครับ ซึ่งสำหรับบางคนที่ไม่มีเวลาไปขุดแร่ก็เอามาสามารถมาใช้เวทจักรกลแปลงของพวกนี้เพื่อมาใช้งานได้นะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำระบบแปลงร่างและก็ระบบเวทจักรกล ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องทางสตูนด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดไปหรืออะไรที่ท่านทำให้ผู้ชมไม่พอใจนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย และผมพยายามปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับ หากอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ